คุณเคยลองมองดูฝ่ามือของตัวเองไหมครับ ไม่ใช่แค่ดูลายมือนะ แต่ลองมองดูสีของมัน แล้วเทียบกับสีผิวที่แขน ที่ใบหน้า แล้วเคยสงสัยไหมว่าทำไมเฉดสีบนร่างกายเราถึงไม่เท่ากัน และทำไมเมื่อเรามองออกไปทั่วโลก สีผิวของผู้คนถึงได้แตกต่างกันราวกับผืนผ้าใบที่ถูกแต่งแต้มด้วยสีสันนับพัน คำตอบไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่เราคิด แต่มันลึกซึ้งและเก่าแก่กว่านั้นมาก มันคือบทกวีที่ธรรมชาติเขียนขึ้นบนผิวหนังของเรา เป็นบันทึกการเดินทางอันยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติ เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นใต้แสงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์คือต้นกำเนิดของชีวิต แต่ในขณะเดียวกัน รังสีอัลตราไวโอเลตหรือ ยู วี ที่มาพร้อมกับแสงนั้น ก็เป็นอันตรายที่มองไม่เห็น มันสามารถทำลายเซลล์ผิวของเราได้ ที่แอฟริกา ต้นกำเนิดของบรรพบุรุษเราทุกคน แสงแดดนั้นร้อนแรงและแผดจ้าแทบตลอดทั้งปี ธรรมชาติจึงมอบของขวัญชิ้นหนึ่งให้กับมนุษย์ยุคแรก มันคือเมลานิน เมลานินคือเม็ดสีที่สร้างเฉดสีเข้มขึ้นบนผิวหนัง เส้นผมและดวงตาของเรา แต่หน้าที่ที่แท้จริงของมันไม่ใช่แค่เรื่องความสวยงาม มันคือสุดยอดเกราะป้องกัน คือร่มกันแดดธรรมชาติที่ร่างกายสร้างขึ้นเองเพื่อปกป้องเราจากรังสี ยู วี ที่อันตราย ยิ่งเมลานินมากเท่าไหร่ เกราะป้องกันก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น ผิวจึงมีสีเข้มขึ้นตามไปด้วย นี่คือเหตุผลว่าทำไมผู้คนในดินแดนใกล้เส้นศูนย์สูตรถึงมีแนวโน้มที่มีสีผิวที่เข้ม มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นการปรับตัวที่สมบูรณ์แบบที่สุดเพื่อการอยู่รอด แล้วเรื่องราวก็พลิกผันเมื่อมนุษย์เริ่มออกเดินทาง หลายแสนปีก่อน บรรพบุรุษของเรา กลุ่มแล้วกลุ่มเล่า ตัดสินใจก้าวออกจากบ้านเกิดในแอฟริกา พวกเขาเดินทางข้ามทวีป กระจายตัวไปทั่วทุกมุมโลก ไปยังยุโรป ไปยังเอเชีย ไปยังดินแดนที่หนาวเย็นและห่างไกลจากเส้นศูนย์สูตร และที่นั่นกฎของเกมก็เปลี่ยนไป ในดินแดนทางตอนเหนือ แสงแดดไม่ได้ร้อนแรงเหมือนเดิมอีกต่อไป มันอ่อนกำลังลง เมฆหนาขึ้น ฤดูหนาวก็ยาวนานขึ้น เกราะป้องกันที่เคยแข็งแกร่งอย่างเมลานิน กลับกลายเป็นอุปสรรค เพราะมนุษย์เราไม่ได้ต้องการแค่การปกป้องจากแสงแดด แต่เราต้องการแสงแดดด้วยเช่นกัน ร่างกายของเราใช้แสงแดดที่ส่องกระทบผิวหนัง เพื่อสร้างสิ่งล้ำค่าที่เรียกว่าวิตามินดี ซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งต่อการดูดซึมแคลเซียม ทำให้กระดูกแข็งแรง และรักษาระบบภูมิคุ้มกันให้ทำงานได้ ลองจินตนาการดูสิครับ ในดินแดนที่แสงแดดมีน้อยนิด หากผิวยังคงมีสีเข้มจัด มีเมลานินหนาแน่นเป็นเกราะป้องกัน ร่างกายก็จะได้รับแสงแดดไม่เพียงพอที่จะสร้างวิตามินดีได้ นำไปสู่โรคกระดูกอ่อน และปัญหาสุขภาพอื่น ๆ ที่อาจส่งผลถึงการอยู่รอดของเผ่าพันธุ์ ธรรมชาติจึงต้องหาทางออกอีกครั้ง ตลอดระยะเวลาหลายหมื่นปี ร่างกายของมนุษย์ที่อาศัยในดินแดนตอนเหนือ ค่อยๆ ปรับตัว ลดการผลิตเมลานินลง ผิวจึงมีสีที่อ่อนลง เพื่อเปิดรับแสงแดดอันน้อยนิดนั้นให้ได้มากที่สุด มันคือการแลกเปลี่ยนที่น่าทึ่ง ลดเกราะป้องกันรังสี ยู วี เพื่อให้ได้รับของขวัญจากแสงแดดที่จำเป็นต่อชีวิต มันคือความสมดุล ละเอียดอ่อน และงดงาม สีผิวที่เราเห็นกันในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นสีแทนน้ำผึ้งอย่างคนไทย สีขาวราวกับน้ำนมอย่างชาวยุโรป หรือสีเข้มเหมือนไม้มะเกลืออย่างชาวแอฟริกัน ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เครื่องหมายของความแตกต่างที่แบ่งแยกเราออกจากกันเลย แต่มันคือแผนที่ มันคือแผนที่การเดินทางของบรรพบุรุษของเรา ที่ถูกจารึกไว้บนผิวหนัง เป็นเครื่องยืนยันว่าเราทุกคนคือผู้รอดชีวิต คือผลลัพธ์ของการปรับตัวอันน่าอัศจรรย์ตลอดนับแสนปี เราทุกคนไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้ ล้วนมีจุดเริ่มต้นเดียวกัน ครั้งต่อไปที่คุณมองเข้าไปในกระจก หรือมองเห็นผู้คนที่มีสีผิวแตกต่างจากคุณ ลองนึกถึงเรื่องราวนี้ดูนะครับ นึกถึงดวงอาทิตย์ นึกถึงการเดินทางอันยาวนาน และนึกถึงความสมดุลอันน่าอัศจรรย์ แล้วบางทีเราอาจจะมองเห็นสิ่งที่เชื่อมเราไว้ด้วยกัน มากกว่าสิ่งที่ทำให้เราแตกต่าง เพราะท้ายที่สุดแล้ว สีผิวก็เป็นเพียงแค่บทบันทึกการเดินทาง แต่เลือดที่ไหลเวียนในกายเราทุกคนนั้น มาจากต้นทานเดียวกัน แล้วถ้าสีผิวเป็นเพียงแค่บันทึกการเดินทาง เราจะยังปล่อยให้มันเป็นกำแพงที่ขวางกั้นหัวใจของเราได้อีกหรือ